ค่ะมากินข้าวกันยายแหนมน้ำพริกกากหมู ปิ้งตับหมู นั่งอยู่นี่กับหมู <laughs> มากินข้าวจ้ะ เบาร้ายยายห่าง ว่ามีตัดตรงตัดต่อหล่นสดเลยพี่น้อง ธรรมศาสตร์เดินด้วย
ทำคือหน้าที่เรา ดูคือหน้าที่ท่านนะครับ ช่วยกันพิจารณาเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
ถ้าไม่เป็นตาดูก็อย่าดูนะ <coughs> เป็นตาดูก็ให้ดู ไม่บังคับกัน เราก็ทำพัฒนาแล้วได้แค่นี้ ยอก
เบิ่งไม่ได้ก็ต้องเบิ่งว่ะ
ข้าวเช้าบวกข้าวเที่ยง บวกข้าวเย็นบ่ได้ หิว
ก็ปีมันเบิด
อย่าไปว่าท่านอ่อน
สั่งเอาตับเอาขาหมูออกมาให้มันขาหมู
เพราะฉะนั้นจะตับออกให้แน่จะฟาดได้ขาหมู
คือกันนะ ต้องอัดวิดีโอไว้
บ่ขาหมู
ใส่ยินมาขาหมูบ่
แค่นั้นแหละ เราได้ยินว่าขาหมูขาหมูจบ แต่ถ้าหมูว่าตับ
ได้ยินจำมันบ่
<coughs> จับออกไงอ่ะ
อย่าฟังผิดเลย
ไม่ใช่ คือผ่าผิดเลย
ให้ฟังผิด
ทางเดี๋ยวไปคือว่า
มาแล้วบ่
เถียงกันเรื่องนี้
บ่ได้เสียงเอามาสู่กันมาด้วยกินข้าวจ้า <coughs> จ้างอาตับออกเลยครับหมูก็ว่าจ้ะขาหมูมาเห็นยัง
ตัวจะต้มจืดต้มยังหรือว่า ไปเห็นก่อนเนี่ยอันนี้
กระถินริมรั้ว
สลัดยอ มันยังเบิดครึ่งหรือว่า สวย
อยู่สองก็มากินกากหมูเนาะ กินข้าวเช้า ถ้าไม่ได้กินข้าวเช้านี่หิวแล้วว่าไม่ได้กินกากหมู หมู
ต้องเจอคือถึงงูแล้ว
หมูส้มหืม เพชรนั่นน่ะ
บ่
พี่กินเนาะค่ะ
บ่พี่ค่ะ
อืม
เผ็ดอยู่
ชอบมึงสิ
อืมดีเขาทา
ขั้นจอดอย่าลอกเนาะหรือว่าปล่อยปลา
ลอกเมืองจังเม็ด
<laughs>
เฮ็ดมา
เจ้าเพชรเลยจะมาหยอหมูแล้ว ไม่ได้ผล
เป็นเขียวใบแห้งเพชรน้อยเดียวกับเพชร
กินไปกี่เม็ดอะ
กินเกือบทุกคำ
ไม่เผ็ดเหรอ
เผ็ด แต่มันแสบไง
กิน ใส่จุอ่ะ
แบบนี้
อืม
กินนั่นก็แสบเพิ่นแล้ว
ก็เผ็ดอะ
อืม
ขึ้นหูเบือๆเลย
มันลมมันจะขึ้นเด้
อืม
มันจะขึ้นบาปบ่เดียวละ
อืม
ยุ่งตำหลักอะเนาะ
ตัวกับปูนะ
อยู่หลังคลอง คลองอยู่ข้างบ้าน ยุ่งได้หลาย ตุ้ยเข้าไปพี่น้อง กากหมูน้ำพริกกากหมู
แล้วบ่ได้ขายบ่แบบของปู
หืม
ได้ผักนะ พริก
ฮะ
แล้วบ่ได้ขายบ่วะ
อืม
แต่ข้อยเคยปลูกค่ะ
ไปได้ อืม ให้มันพริกกระเทียม
สาวนะเอาบาน
ฮะ
บานนั่นเนี่ย
กินข้าวบริหลาย เขากินอันนั้นเนาะ
ต้องงูมันจังมาก
กากหมูในมันหัวหนู
ไม่แค่นั้นนะอยู่บุดว่าฮะลูก ให้เขามาเบิ่งนะ ยังไม่ได้ลงเลย
บ้านอยู่มากเลย มากกากหมู
บ้านก็ห่อจะถุง ขาย เผ็ดแต่แด้ม
กินกับหน่วยมันแห้งเข้ากัน กินกับหน่วยมันก็กิน
บ่
อืม
อะไรก็แห้งแล้วนี่ก็ดอกมากกว่าเหี่ยว
แซ่บพี่น้องมั้ย คือฟังหมูกินกับปีกหมู คนกินกับหมู
ก็แบบหมูเจอหมู
จวง หาห้างบริษัทนี่โอ้ย บินบ่อน โอ้แซ่บเนาะ
แซ่บพี่น้อง
ใหม่ๆ
ตับหมูอย่างตับหมูของโย กินวายเขาอยู่ว่า ก่อนน้องเลิกเพิ่นนะ
น้องไม่ได้กินเอื่อยจังเลย
หึ
กินก่อนน้องแล้วเพิ่นว่า
เป็นตั้มให้น้องกินน้องไม่ได้กินเอื่อยข้าวท้องเอื่อยไป
เขาท้องใหญ่ซ้ำ ครับ น้องเลยครับหนึ่ง
กินบ่คุยน้ำพี่น้ำน้อง
อืม
ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวแอดมิน
อย่าสำละ
อืม
แต่คือบ่ได้เอากากหมูมาขาย
อืมบ่เป็นหยัง
น่ะ
ทำนี่แหละ อิ่มแล้ว
ลืมขายของพี่น้อง
อืม
เฮ็ดก่อนคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วพี่น้องฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งแล้วก็กดไลค์กด Subscribe นะแล้วกำลังใจคนทำคลิป FC ฟังใต้ฟังลาวเบิ่งให้จบในเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ